ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน นางสาวอภิญญา ชูรัตน์ รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่ บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคของไทย ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคเหนือหรือดินแดนล้านนามีการทอผ้าที่หลากหลาย โดยเฉพาะของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน ไทลื้อ ไทเขิน และชนเผ่าต่าง ๆ เช่น ม้ง เย้า กะเหรี่ยง ลักษณะเด่นของผ้าทอภาคเหนือ ผ้าซิ่นตีนจก มีลวดลายละเอียดที่ใช้เทคนิคจกในการสร้างลาย นิยมใช้ดิ้นทองและเงิน ผ้าไทลื้อมีลายริ้วและลายน้ำไหล ซึ่งเกิดจากเทคนิคการล้วงเส้นด้าย ผ้าม่อฮ่อมหรือผ้าม่อฮ่อม ย้อมด้วยต้นครามนิยมในจังหวัดแพร่ ผ้าขาวม้าเป็นผ้าทอพื้นเมืองใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ผ้ากะเหรี่ยง ทอด้วยมือ ลายเรียบง่ายใช้ฝ้ายและสีธรรมชาติ ภาคกลาง ภาคกลางได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอยุธยา มีการทอผ้าไหมและผ้าฝ้ายที่ประณีต ลักษณะเด่นของผ้าทอภาคกลาง ผ้ายกดอกลำพูนใช้เทคนิคยกดอกทำให้เกิดลวดลายนูนสวยงาม ผ้าสมปักของชาวมอญทอด้วยฝ้ายปักลายละเอียด ผ้าไหมไทย เช่น ผ้าไหมนครชัยศรีที่ใช้เทคนิคทอละเอียด ผ้าลายหย่าง เป็นผ้าที่ใช้ในราชสำนักไทยโบราณ ภาคอีสาน ภาคอีสานมีผ้าทอที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมไทยลาว เช่น ผ้าไหม ผ้ามัดหมี่ และผ้าแพรวา ลักษณะเด่นของผ้าทอภาคอีสาน ผ้ามัดหมี่ เป็นเทคนิคการมัดและย้อมก่อนทอ ทำให้เกิดลวดลายสลับซับซ้อน ผ้าขิด ใช้วิธีการเก็บเส้นด้วยเพื่อสร้างลาย นิยมใช้ทำหมอนหรือผ้าห่ม ผ้าแพรวาเป็นผ้าทอของชาวภูไท ใช้เทคนิคจก สร้างลวดลายที่ละเอียดและหรูหรา ผ้าหางกระรอก ทอด้วยไหมสองสีให้เกิดเงาแบบพิเศษ ผ้าโฮล ผ้าไหมเขมรในจังหวัดสุรินทร์ ทอลวดลายสีสดใส ภาคใต้ ภาคใต้มีเอกลักษณ์การทอผ้าที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวมุสลิมและชาวมลายู ลักษณะเด่นของผ้าทอภาคใต้ ผ้ายกทองนครศรีธรรมราช ใช้ดิ้นทองทอลวดลายหรูหรา ผ้าปาเต๊ะ มีลวดลายสีสันสดใสนิยมใช้ในชุมชนมุสลิม ผ้าบาติกใช้วิธีเขียนเทียมก่อนย้อมสีให้เกิดลวดลายที่ซับซ้อน ผ้า ยกดอกสุราษฎร์ธานี ใช้เทคนิคยกดอกคล้ายภาคกลาง บทที่สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทออีสาน ผ้าทอในประเทศไทย แสดงถึงศิลปะภูมิปัญญาของชุมชน ในท้องถิ่นที่มีวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป ได้แก่ ชาติพันธุ์ในภาคอีสาน วิธีการทอผ้า ประเภทของผ้าทอ และการแบ่งกลุ่มจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชาติพันธุ์ในภาคอีสาน ภาคอีสานของไทยมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ซึ่งสะท้อนถึงประวัติศาสตร์และการตั้งถิ่นฐาน การอพยพ และวัฒนธรรมของผู้คนในภูมิภาคนี้ ชาติพันธุ์ที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ไทยลาว กลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด ในวัฒนธรรมใกล้เคียงกับลาว พูดภาษาอีสาน และนิยมทอผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด สอง ภูไท ผู้ไทยหรือภูไท มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม เช่น ผ้าแพรวา และมีความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษ สาม ไทยวนอพยพจากลาว มีภาษาผวนเฉพาะตัว และนิยมทอผ้าลายน้ำไหล สี่ ไทญ้อ มีภาษาของตนเอง นิยมทอผ้าฝ้าย ผ้าไหมลายขิด ห้า ไทโส้ เป็นชนเผ่าเก่าแก่ มีวัฒนธรรมเกี่ยวกับประเพณีผี และการทอผ้าแบบดั้งเดิม หก เขมรอีสาน อาศัยในอีสานใต้ มีภาษาของตนเอง วัฒนธรรมเด่นคือ การตึมและทอผ้าไหม โฮ ผ้าปูม เจ็ด กุย ส่วย มีชื่อเสียงด้านการเลี้ยงช้างและการทอ การผ้าสมปักผ้าไหมลายโบราณ แปด ชาวเวียดนามอีสาน ตั้งรกรากในช่วงสงครามอินโดจีน มีอิทธิพลด้านอาหารและการค้าขาย วิธีการทอผ้า การทอผ้าเป็นกระบวนการสร้างผืนผ้าโดยใช้เส้นด้ายยืด เส้นตั้ง และเส้นด้ายพุ่ง เส้นขวาง มาขัดกันผ่านเครื่องทอหรือกี่ทอผ้า วิธีการทอผ้าแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบตามเทคนิคที่ใช้ ซึ่งแต่ละเทคนิคจะมีลวดลายและเอกลักษณ์เฉพาะตัว อุปกรณ์ที่ใช้ในการทอผ้า กี่ทอผ้า เครื่องมือหลักที่ใช้สำหรับทอผ้า เส้นด้ายยืด เส้นด้ายที่ขึงในแนวตั้ง เส้นด้ายพุ่ง เส้นด้ายที่พุ่งไปมาในแนวขวาง ฟืม ใช้กระแทกเส้นด้ายให้แน่น กระสวย ใช้พาดเส้นด้ายพุ่งผ่านเส้นด้ายยืด เทคนิคการทอผ้า การทอผ้าพื้นฐาน เป็นการทอผ้าแบบง่ายที่สุด เส้นด้ายพุ่งสอดเข้าไปใต้และเหนือเส้นด้ายยืดสลับกัน ได้ผ้าทอที่แข็งแรง เรียบง่าย เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหมพื้นเรียบ การทอผ้า ยกดอก ใช้เส้นด้ายพิเศษเพิ่มเข้าไปเพื่อสร้างลวดลายที่นูนขึ้นมา นิยมใช้ในผ้ายกดอก ผ้ายกทอง การทอชิด ใช้ไม้เก็บเส้นด้ายยืนขึ้นเป็นช่วงๆแล้วพุ่งเส้นด้ายพิเศษเพื่อสร้างลาย ลายขีดมักเป็นลายเรขาคณิต เช่น ลายฟักปลา ลายขอ พบมากในผ้าหมอนขิด ผ้าทออีสาน การทอจก ใช้การจกเส้นด้ายพิเศษเข้าไปในช่องที่ต้องการสร้างลวดลาย เป็นเทคนิคที่ซับซ้อน ทำให้เกิดลวดลายละเอียดและสวยงาม นิยมในผ้าแพรวา ผ้าซิ่นตีนจก การทอมัดหมี่ ใช้เทคนิคการมัดและย้อมเส้นด้ายก่อนนำไปทอ ลวดลายจะปรากฏเมื่อทอเสร็จ มักเป็นลายเรขาคณิตหรือลายธรรมชาติ นิยมใช้ในผ้ามัดหมี่อีสาน ผ้าไหมมัดหมี่ การทอเก็บมุก ใช้วิธีทอเสริมเส้นด้วยด้ายพิเศษเข้าไป ทำให้เกิดลวดลายที่ละเอียด พบมากในผ้าฝ้ายเก็บมุก ผ้าลายน้ำไหล ขั้นตอนการทอผ้า หนึ่ง เตรียมเส้นด้าย นำฝ้ายหรือไหมมาปั่นเป็นเส้น แล้วนำมาย้อมสี สอง ขึ้นกี่ ขึงเส้นด้ายยืนบนกี่ทอผ้า สาม ทอผ้า ใช้กระสวยพุ่งเส้นด้ายพุ่งผ่านเส้นด้ายยืด ใช้ฟืมกระแทกให้เส้นด้ายแน่น ทอไปเรื่อยๆ ตามลวดลายที่ต้องการ สี่ ตัดและตกแต่ง ตัดปลายด้ายที่เกินออกและนำไปฟอกหรือตกแต่งเพิ่มเติม ประเภทของผ้า การแบ่งประเภทของผ้าทอแบ่งเป็นสองประเภทคือ วัตถุดิบในการทอ และกรรมวิธีในการทอ คือ หนึ่ง ผ้าทอที่แบ่งตามวัตถุดิบที่ใช้ได้ได้แก่ ฝ้ายและไหม ฝ้ายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกได้ทั่วทุกภาคของไทย เป็นพืชเขตร้อนที่ชอบดินปนทรายและอากาศโปร่ง เส้นใยฝ้ายดูดความชื้นได้ง่ายและระเหยเร็ว ทำให้เสื้อผ้าที่ทำจากฝ้ายสวมใส่แล้วรู้สึกสบาย เส้นไหม เส้นใยไหม ได้จากรังไหมของตัวไหม ซึ่งเลี้ยงมากในภาคเหนือ อีสาน และภาคกลาง รังไหมถูกนำมาสาวฟอก ย้อม และทอเป็นผ้าไหมที่มีคุณสมบัติลื่นมันและยืดหยุ่นดี ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีในการทอมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปตามลวดลายที่เกิดจากการทอบนผืนผ้า เช่น ผ้ามัดหมี่ ใช้เทคนิคมัดและย้อมเส้นฝ้ายหรือไหม ก่อนทอทำให้เกิดลวดลายเฉพาะต้องจัดเรียงเส้นให้สม่ำเสมอเพื่อความประณีต ผ้าจก ทอพร้อมปักลายโดยเพิ่มเส้นพุ่งพิเศษเป็นช่วงๆ ใช้ไม้ขนเม่นหรือมือช่วยยกเส้นด้าย ผ้าขิด ใช้วิธีเขี่ยหรือสะกิดเส้นด้ายยืนขึ้นก่อนสอดยืด ก่อนสอดด้ายพุ่ง ทำให้เกิดลวดลายเป็นแนวเรขาคณิตผ้าแพรวา ผ้าทอมือที่ผสมลายขิดกับลายจกมีลวดลายหลากหลายในผืนเดียว ผ้ายกดอก ใช้การยกตะกอแยกเส้นด้ายยืดให้เกิดลวดลาย โดยบางครั้งเพิ่มเส้นพุ่งพิเศษ ผ้าผืน ทอด้วยเส้นไหมพุ่งและไหมยืดสีเดียวกัน เรียบง่ายนิยมใช้เป็นผ้านุ่ง ผ้าสไบ ผ้าคล้ายผ้าขาวม้า ใช้พาดบ่าในงานบุญ งานบวช และงานรื่นเริง ผ้าโสร่ง ผ้านุ่งสำหรับผู้ชายใส่อยู่บ้านหรือในงานพิธี และเป็นของไหว้พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ผ้านุ่ง ใช้นุ่งในชีวิตประจำวันและงานพิธี เช่น ผ้าผืนที่ใช้เป็นผ้าไหว้ในงานแต่ง บทที่สาม ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบน ภูมิปัญญาของคนอีสาน คือแบบแผนการดำเนินชีวิตที่สั่งสมและสืบทอดกันมา แสดงถึงความเฉลียวฉลาดในการปรับตัวต่อธรรมชาติและสังคม โดยเกี่ยวข้องกับการผลิตและวิถีชีวิต เช่น การทอผ้า การเกษตร และการแพทย์พื้นบ้าน ความเป็นมาของผ้าทอในแต่ละจังหวัดในภาคอีสานตอนบน ภาคอีสานตอนบนแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้แก่ กลุ่มจังหวัดตอนบน หนึ่ง บึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี และกลุ่มจังหวัดตอนบนสอง นครพนม มุกดาหาร สกลนคร แต่ละจังหวัดมีผ้าทอที่สะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนเอง จังหวัดบึงกาฬ มีผ้าย้อมคราม ผ้าฝ้ายหมักโคลน และผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติ มีผ้ามัดหมี่ลายผักแว่นและผ้ามัดหมี่ไทยเซกา เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มีการทอสองตะกรอและสี่ตะกรอที่ให้ลวดลายละเอียดสวยงาม จังหวัดเลย นิยมทอผ้าฝ้ายและผ้าไหมลายขิดแบบดั้งเดิม มีการผสมผสานเทคนิคจกและขิด ทำให้ผ้ามีลวดลายที่ประณีต มีผ้าย้อมครามที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมลาว จังหวัดหนองคาย มีชื่อเสียงด้านผ้ามัดหมี่และผ้ายกดอก ผ้าทอที่ได้รับอิทธิพลมาจากลาว มีลวดลายที่เรียบง่ายและแฝงด้วยความหมายทางวัฒนธรรม นิยมใช้สีธรรมชาติ เช่น ครามและน้ำเงินจากเปลือกไม้ จังหวัดหนองบัวลำภู ผ้าทอส่วนใหญ่เป็นผ้าฝ้ายและผ้าย้อมคราม มีลายผ้าดั้งเดิม เช่น ลายดอกแก้ว ลายขอ และลายนาค การทอผ้าเป็นอาชีพเสริมของชาวบ้านควบคู่กับการเกษตร จังหวัดอุดรธานี มีการผลิตผ้ายกทองและผ้าทอลายขิดที่ประณีต ผ้ามัดหมี่อุดรมีลายดั้งเดิม เช่น ลายขอ ลายดอกพิกุล ผ้าทอได้รับอิทธิพลมาจากชาวเวียงและไทพวน จังหวัดนครพนม ผ้าลายน้ำไหลเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มีการทอผ้าขิดและผ้าจกที่ใช้เทคนิคโบราณ ลวดลายผ้าสะท้อนถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวไทญ้อ จังหวัดมุกดาหาร มีชื่อเสียงด้านผ้าทอผู้ไท โดยเฉพาะผ้าแพรวาที่มีลวดลายละเอียด มีการใช้เทคนิคจกและขิดร่วมด้วย สีของผ้ามักเป็นสีธรรมชาติ เช่น สีคราม สีน้ำตาล และสีแดงจากครั่ง จังหวัดสกลนคร เป็นแหล่งผลิตผ้าย้อมครามที่สำคัญของไทย มีผ้ามัดหมี่และผ้าขิดที่มีเอกลักษณ์ของกลุ่มผู้ไท ผ้าแพรวาของสกลได้รับอิทธิได้รับการยกย่องว่าเป็นผ้าที่มีความละเอียดและสวยงามมาก บทที่สี่ ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง ภูมิปัญญาผ้าทออีสานมีเอกลักษณ์เด่นที่การใช้ลวดลายบนผืนผ้า ซึ่งสะท้อนถึงเทคนิคการทอที่มีมาแต่โบราณ เช่น ขิดและมัดหมี่ โดยมีการแบ่งลวดลายผ้าอีสานออกเป็นสี่ประเภทหลัก หนึ่ง ลายสัตว์ ลายที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ เช่น ลายนาค ลายนาค เชิงเทียน หรืออึ่ง สอง ลายพันไม้ ลายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ เช่น ลายดอกแก้ว ลายขอ และลายบัวคำ สาม ลายสิ่งของเครื่องใช้ ลายที่แสดงถึงสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ลายโคมเก้า ลายกงเก้า หมากจับ สี่ ลายจากความเชื่อและจินตนาการ ลายที่มีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อ เช่น ลายร้อยดวงใจหรือลายปราสาท วัฒนธรรมสิ่งทอในกลุ่มจังหวัด ผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นผ้าที่มีลวดลายวิจิตรที่ผสมระหว่างลายขิดและลายจก นิยมใช้ในโอกาสสำคัญและสะท้อนฐานะทางสังคม ชาวภูไทในจังหวัดนี้มีเอกลักษณ์ลายผ้าที่ละเอียด เช่น ลายนาค ซึ่งต้องใช้เวลาและความสามารถในการทอนานกว่า สาม เดือน ผ้าไหมมัดหมี่ชนบทของอำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อยยี่สิบ ปี เป็นเอกลักษณ์สำคัญของท้องถิ่นโดยมีลวดลายละเอียดและสวยงาม เช่น ลายหมี่กง ลายขันหมากเบ็ง และลายนาคเกี้ยว ผ้าไหมมีพื้นเนื้อผ้าแน่น สีสม่ำเสมอ และสีดั้งเดิม เช่น สีม่วง สีแดง และสีเขียว ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากจังหวัดมหาสารคาม มีลวดลายดอกหมากขนาดเล็ก สีสันสวยงามใช้เทคนิคมัดลายซ้อนกันและผ้าเนื้อละเอียดแวววาว ทอซับซ้อน ใช้ทำผ้านุ่งและของที่ระลึกสืบทอดและพัฒนาจนถึงปัจจุบัน ผ้าไหมลายสาเกเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วยลวดลายมัดหมี่พื้นบ้านห้าลาย ได้แก่ ลายโคมเจ็ด ลายนาคน้อย ลายคองเอี้ยง ลายหมากจับ และลายค้าเพา ทอรวมกันในผืนเดียว เปรียบเสมือนความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ด ใช้พื้นสีดอกอินทนิลบก ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดได้รับการประกาศชื่อเป็นลายสาเกเมื่อวันที่ สิบสาม กันยา สองห้าสี่สี่ ผ้าขิดไหมลายยศสุนทรเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดยโสธร สืบทอดจากขนบธรรมเนียมและความเชื่อของชาวอีสาน ที่ถือว่าผ้าขิดเป็นของสูงใช้ในพิธีมงคล เช่น ผ้าคลุมไหล่และผ้ากราบพระ การทอผ้าขิดใช้เทคนิคสะกิดเส้นไหมยืดขึ้นเพื่อสร้างลวดลายนิยมทอเป็นหมอน ผ้าห่ม และหัวซิ่น สะท้อนวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตของชาวไทยในอดีต บทที่ ห้า ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง วัฒนธรรมสิ่งทอในกลุ่มจังหวัด หนึ่ง ผ้าหางกระรอก ที่มาเป็นผ้าทอโบราณที่พบมากในอีสานใต้และบางพื้นที่ทางใต้ เช่น นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครศรีธรรมราช และตรัง ลักษณะผ้าพื้นเรียบ มีลวดลายเหลือบมันวาว คล้ายขนหางกระรอก ทอโดยใช้เส้นไหมหรือฝ้ายสองเส้นควบกัน กรรมวิธีการทอใช้เทคนิคการควบเส้นโดยอาศัยอุปกรณ์พิเศษเช่น ไหนและโบก ลวดลายหลัก หางกระรอกพุ่งไปทางขวา หางกระรอกพุ่งไปทางซ้าย หางกระรอกแบบมีสายพุ่งเป็นหยักแหลม การใช้งานใช้ทำโจงกระเบน ผ้าซิ่น ผ้าไหม และเครื่องนุ่งห่มในพิธีกรรม เช่น ผ้านาคห่มในงานอุปสมบท หรือผ้าห่อบาตร ผ้าไหมหมี่คันขอนารี ที่มา ผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ เกิดจากการรวมลายหมี่คั่นโบราณกับลายขอนารี มีมาตั้งแต่สมัยพระยาภักดีชุมพล ผู้ก่อตั้งเมืองชัยภูมิ โดยภรรยาของท่านเป็นผู้เผยแพร่พิธีการทอผ้าไหม ลวดลาย ลายขอนารี มีที่มาจากลวดลายตะขอที่ใช้ตักน้ำในอดีต การใช้งานใช้ตัดเย็บเสื้อผ้า หรือนำไปนุ่งเป็นซิ่น ผ้ามัดหมี่ตีนแดง ที่มาเป็นผ้าไหมเอกลักษณ์ของอำเภอพุทไธสง และอำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ ลักษณะผ้ามัดหมี่ลายพื้นเมือง หัวซิ่นและตีนซิ่นเป็นสีแดงสด กรรมวิธีการทอ เดิมทีทอเป็นชิ้นเล็กๆ และนำมาต่อหัวและตีนซิ่น ปัจจุบันทอเป็นผืนเดียวกัน การใช้งานใช้นุ่งเป็นซิ่นโดยเฉพาะในงานพิธีกรรมและเทศกาลสำคัญ ผ้าโฮล ที่มา ผ้าไหมมัดหมี่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์ ใช้วิธีมัดย้อมเส้นพุ่งก่อนทอ มีลวดลายเฉพาะเช่น โฮเปราะชาย และโฮสไรหญิง ใช้เส้นไหมเนื้อแน่นและบางหนา ย้อมด้วยสีธรรมชาติห้าสี ดำ แดง เหลือง น้ำเงิน และเขียว ประโยชน์การใช้งาน ใช้เป็นผ้านุ่งในงานพิธีสำคัญ ผ้าไหมลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ ที่มาผ้าไหมพื้นบ้านทอมือของบ้านหนองบ่อ จังหวัดอุบลราชธานี ทอลายใน ตัวด้วยเทคนิคแยกตะกอห้าตะกอ มีลวดลายเป็นวงซ้อนกันคล้ายขนมเปียกปูน ย้อมด้วยผลมะเกลือทำให้มีสีดำเงา เรียกอีกชื่อว่า แพรเหยียบหรือผ้าเหยียบ ประโยชน์การใช้งานนิยมใช้ตัดเย็บเป็นเสื้อแขนยาวใช้ในใช้ได้ทั้งงานพิธีและชีวิตประจำวัน ผ้ากาบบัว ที่มา ลายผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีประกาศเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ลักษณะเด่น สีผ้าคล้ายกาบบัว ชมพู ขาว เทา เขียว น้ำตาล ทอด้วยเส้นยืดอย่างน้อยสองสี และใช้เทคนิคพิเศษ เช่น มัดหมี่ขิดจก แบ่งเป็นสามประเภท ผ้ากาบบัวธรรมชาติ ผ้ากาบบัวจก ผ้ากาบบัวคา ประโยชน์ การใช้งานใช้เป็นผ้านุ่งและเครื่องแต่งกายที่แสดงเอกลักษณ์ของชาวอุบลราชธานี บทที่หก การออกแบบลายผ้าเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทออีสาน นาคเชิงเทียน เป็นลายมัดหมี่ที่มีพญานาคสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อโบราณพญานาคโอบเชิงเทียน สื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ใช้ในงานพิธีสำคัญ ใช้สีธรรมชาติ เช่น น้ำเงินอมฟ้า น้ำตาล ทองและขาวนวล เชิงผ้ามีลายโคมโคมผ้าและรูปภูเขา เพิ่มความโดดเด่น สอง ลายดอกแก้ว ลายพื้นฐานโบราณที่นิยมใช้ในผ้าไหมมัดหมี่ พบมากในภาคอีสานใช้เป็นผ้าซิ่นของสตรี รูปแบบสมดุล สื่อถึงความดีงามและบริสุทธิ์ เป็นลายที่แพร่หลายในประเทศ เช่น อินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือใต้ เชื่อว่าเป็นลายมงคล สื่อถึงความสุขและความสดชื่น สาม ลายหมากจับกงเก้า ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพืชหมากจับ ที่เกาะติดเสื้อผ้าเป็นลายเล็กๆ กระจายทั่วผืน ประกอบด้วยลายจี้เพชรและโคมผ้า เชิงผ้ามีลายโคมผ้าหลายสี เช่น ชมพูอมม่วง น้ำตาลแดง คลิปฟ้าขาว ใช้สีธรรมชาติ เช่น สีน้ำเงินอมฟ้า ขาวนวล แดงชมพูและม่วง สี่ ลายพระธาตุพนม ได้แรงบันดาลใจมาจากพระธาตุพนม โบราณสถานสำคัญในลุ่มน้ำโขง ผ้าลายนี้ไม่ได้ใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มถือ เพราะถือเป็นของสูงใช้สำหรับสักการะแสดงถึงความศรัทธาในพุทธศาสนา ห้า ลายสีโคตรบูรล้านช้าง ได้แรงบันดาลใจมาจากลวดลายบนพระธาตุพนม ใช้เทคนิคถอดลายจากองค์พระธาตุวาดใหม่บนกระดาษกราฟ ย้อมสีธรรมชาติทอด้วยเทคนิคขิดเป็นผ้าสไบ สะท้อนอัตลักษณ์ของอาณาจักรศรีโคตรบูรล้านช้าง ออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ ใช้กระดาษกราฟ กำหนดลวดลายโดยใช้ หนึ่ง ช่องกราฟเท่ากับ หนึ่ง ลำดับลำมัดหมี่ วาดลายจากด้านบนลงล่างและเน้นความสมมาตร ลายเรขาคณิตต้องมีมุมตรงกันและแบ่งครึ่งได้ ลงสีให้สวยงามหลังจากออกแบบลายและเชิงผ้า รูปแบบการออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ หนึ่ง ลายเรขาคณิต มีโครงสร้างชัดเจนแบ่งครึ่งได้ เวลาทอใช้เทคนิคมัดครึ่งก่อนแล้วทอเต็มลาย สอง ลายอิสระสร้างสรรค์ ต้องร่างภาพลงกราฟและคำนวณจำนวนลำดับหมี่ให้ตรงกับลายที่ต้องการ สาม ลายมัดหมี่ตรงทอสไลด์ ไล่ลายไปเรื่อยๆ ถ้าเล็กเกินไปต้องตั้งสไลด์ใหม่ สี่ ลายมัดหมี่เส้นยืด มักพบในผ้าไหมโบราณ เช่นผ้าที่ทอคัมภีร์ในตู้พระวัดเก่า บทที่ เจ็ด การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ การย้อมสีธรรมชาติเป็นกระบวนการที่ใช้สีจากพืชและสัตว์มาย้อมเส้นใยธรรมชาติ เช่น ฝ้าย ลินิน กัญชง ไหม และขนสัตว์ โดยก่อนย้อมต้องมีการเตรียมเส้นใยเพื่อให้สีติดทน วิธีการย้อมสีธรรมชาติ สาม วิธี หนึ่ง การย้อมสีโดยตรง ใช้สีจากธรรมชาติโดยตรง สามารถทำให้แบบทำสามารถทำได้แบบย้อมเย็นอุณหภูมิห้องหรือย้อมร้อนต้มน้ำสี สอง การย้อมโดยใช้สารช่วยติดสี ใช้ใช้สารช่วยให้สีติดทน เช่น สารฝาด แทนนิน โปรตีนจากน้ำถั่วเหลือง เกลือแกง น้ำโคลน น้ำขี้เถ้า น้ำปูนใส น้ำสนิมเหล็ก น้ำมะขามเปียก และสารส้ม สาม การย้อมแบบแวตก่อหม้อย้อม เปลี่ยนสีจากที่ละลายน้ำได้เป็นสีที่ไม่ละลายน้ำ เช่น การย้อมคราม ตัวอย่างสีจากธรรมชาติ แดง ครั่ง ดอกคำฝอย รากยอ น้ำเงิน คราม เหลือง แก่นขนุน ขมิ้นชัน แก่นเขรากต้นสะกือ ดำ ลูกกระจาย ลูกมะเกลือ ชมพู ต้นมหากาฬ ต้นฝาง น้ำตาลแก่ เปลือกไม้โกงกาง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความติดทนของสี หนึ่ง ชนิดของวัสดุใส่สี ให้สี สอง ประเภทของเส้นใย สาม วิธีการย้อม สี่ การดูแลรักษาผ้าหลังย้อม การย้อมสีธรรมชาติเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความรู้เรื่องพืชพรรณและเทคนิคการย้อมเพื่อให้ได้สีที่สวยงาม